คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ข้าวปลูกที่ดีมีคุณภาพ
คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
300 บาทขึ้นไปมีบริการส่งทั่วไทยเพียงมีใจก็สั่งมา
ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้นผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า
แต่ถ้าข้าวปลูกของเรามีคุณภาพมีตลาดรองรับต่อให้แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องซื้อกับเรา
เห็นแล้วใช่ไหมว่าธรรมชาติของตลาดเป็นยังไงทุกคนแห่กันมาขายให้ผมสุดท้ายราคาก็ตก
แต่เราไม่ขายแพงเพราะสโลแกนของเรามันมีอยู่ในใจมีคุณ มีเรา
คุณเอาไงต่อ
ไม่เอาไงต่อหรอค่ะเพราะสุดท้ายคุณก็ต้องสั่งข้าวปลูกกับเราเท่านั้นเพราะข้าวปลูกของเราการันตีว่างอกแบบ 100% ที่สำคัญเป็นที่ต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือโรงสีธุรกิจจะเดินไปได้มีหัวใจเดียวค่ะเฮียอยู่ได้เราอยู่ได้เราก็ไปกันต่อค่ะ
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้วคุณชื่ออะไร
เจ๊จอยโรงสีโกกพระ
อยู่คณะไหน
ลูกหลานชาวนาค่ะโซเรียวพันธุ์ข้าวข้าวไก่ตา รักไก่ รักฮาร์ท